หนูก็จะมาสอนทำคลิปสงกรานต์กันนะคะ และแอปคลิป ClipCard นะคะ แล้วก็เข้ามา ในแอป เสร็จแล้ว เราก็ เราจะเลือกเลือกเลือกอันที่เราต้องการนะคะ เลือกอันไหนก็ได้แหละ สมมติว่าเราเลือกอันนี้เราก็กดดาวน์โหลด นี่ถ้ากด cancel คือจะไม่ดาวน์โหลดนะคะ น่ะตอนนี้เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วแปดสิบแล้ว เก้าสิบแล้วอ่าเต็มแล้ว ทีนี้ก็ ต้องรอก่อนอ่านะคะกรุณารอสักครู่กำลังดาวน์โหลดค่ะ นั่นได้ยินไหมคะเออไม่ใช่ได้ยินสิเห็นไหมคะ นี่แล้วเราก็เลือกหน้าที่จะใส่แต่ถ้าเราอยากจะใส่หน้าใหม่ก็กดตรงนั้น แล้วก็กดตรงตรงภาพว่าจะเอาภาพไหนมาจากภาพนะ เอาสมมติว่ารูปภาพนี้ นะคะ เราก็แค่ขยายให้มันเข้าในใบหน้านี้ เราก็แค่ขยายให้เต็มกรอบนะคะ ตอนนี้เราก็เลือกกรอบแบบรูปร่างกรอบรูปมีผมบ้างอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลือกแบบนี้แล้วก็ใส่ไว้ นะคะ แล้วก็โปรด ต้องขยับตา ให้อยู่ตรงไหนเพราะว่าตาอยู่ตรงไหนปากอยู่ตรงไหนก็เอาไว้ตรงนั้น แล้วก็ อืม ก็รอแป๊บนะคะ อืม เขาบอกว่ากำลังเติมข้อมูลกรุณารอประมาณ ยี่สิบห้าถึงหกสิบ วินาทีนะคะอ้าวแล้วมานับกัน หกสิบ ห้าเก้าใช่ไหม ห้าเก้าห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าหก อ๋อได้แล้ว อ้าว นับต่อ ถึงแล้วสี่หก สี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ว้าว เย่ได้แล้ว นี่เขาก็จะเปิดให้เราดูนะคะนี่ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบ ก็อย่าลืมกดติดตามหนูด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ อืม น่าบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมโหลดแอปมาเล่นกันด้วยนะ บาย
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.